มนุษย์อยู่ร่วมกับผู้อื่นตั้งแต่ในระดับครอบครัว ชุมชน และสังคม เพราะการอยู่ร่วมกับผู้อื่นเป็นการแสดงออก การมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ และสังคมของแต่ละบุคคลต่อผู้อื่น และการเรียนรู้ที่จะอยู่กับผู้อื่นยังเป็นหนึ่งในสี่เสาหลักตามแนวคิดของยูเนสโกที่มุ่งพัฒนาความเข้าใจ เรื่องราว วัฒนธรรม จารีตประเพณี และค่านิยมของผู้อื่น การพึ่งพาอาศัยกัน และยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการความขัดแย้งได้อย่างชาญฉลาด และด้วยสันติวิธี
ดังนั้นการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการอยู่ร่วมกับผู้อื่น จึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่งค่ะ ซึ่งจากกระบวนการเก็บรวบรวมข้อมูลเชิงคุณภาพ ด้วยการกระบวนการเชิงออกแบบ การวิเคราะห์องค์ประกอบเชิงสำรวจ และการให้ผู้เชี่ยวชาญได้มีเข้ามาส่วนเกี่ยวข้อง เราจะพบว่าทักษะการอยู่ร่วมกับผู้อื่น สามารถแบ่งออกได้เป็น สี่ ทักษะย่อย ได้แก่ ทักษะการสื่อสาร ทักษะความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ทักษะการทำงานเป็นทีม และทักษะการมีมารยาททางสังคมค่ะ
การเรียนรู้ผ่าน e-learning ทักษะการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ที่เกิดจากการพัฒนาร่วมกันระหว่างยูนิเซฟประเทศไทย และคณะศึกษาศาสตร์และเกษตรศาสตร์ จึงเป็นสื่อการเรียนรู้ที่ครู ศึกษานิเทศ และผู้ที่สนใจทางการศึกษา สามารถนำมาใช้ในการเรียนรู้ ในเรื่องของหลักการ แนวคิด และการออกแบบการพัฒนาทักษะการอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เรามาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ
เรามาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ